หากจะเอ่ยถึงพระเครื่องเหรียญยอดนิยม มีด้วยกันหลายยุคหลายสมัย หากถูกสร้างในช่วงประมาณปี พ.ศ. 2440 ถึง พ.ศ. 2499 ก็ถือว่าเป็นเหรียญยุคเก่า ซึ่งมีกรรมวิธีการสร้างที่ต่างจากการสร้างเหรียญในยุคใหม่ คือช่วงปี พ.ศ. 2500 จนถึงปัจจุบัน และวันนี้ทางช่องส่องปาฏิหาริย์จะพูดถึง 10 สุดยอดพระเครื่องเหรียญยอดนิยมที่ผู้คนนิยมตลอดกาล พร้อมกับเรื่องราวประวัติความเป็นมา ซึ่งแน่นอนว่าในปัจจุบันสำหรับบางเหรียญนั้นหาดูกันแทบไม่ได้ และเราเชื่อว่าหากใครได้พบเห็น จะต้องปรารถนาอยากได้มาไว้ครอบครองบูชากันอย่างแน่นอน เพราะแต่ละเหรียญนั้นมีพุทธคุณที่เลิศล้ำเป็นอย่างมาก เหรียญหลวงปู่ไข่ อินทสโร วัดบ่อพิษพิมุขวรวิหาร หรือวัดเชิงเลน สำหรับหลวงปู่ไข่ อินทสโร วัดเชิงเลนนั้น หลายๆ ท่านที่นิยมสะสมพระเครื่อง ย่อมทราบกันดีอยู่แล้วว่า ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังในการสร้างพระปิดตาและพระเนื้อผงขลุกรัก รวมไปถึงเครื่องรางของขลังตะกรุดและวัตถุมงคลต่างๆ ที่มากด้วยพุทธคุณ จึงทำให้มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และได้มีการสร้างเหรียญรูปเหมือนท่านขึ้น กล่าวกันว่าได้มีการสร้างขึ้นประมาณปี พ.ศ. 2472 สร้างโดยคณะศิษย์ โดยการขออนุญาตจัดสร้างในโอกาสอายุวัฒนมงคลครบ 6 รอบหรือ 72 ปี ซึ่งมีจำนวนการสร้างเท่ากับอายุของท่านก็คือ 72 เหรียญ ซึ่งหาได้น้อยมากในปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่ปรารถนาสำหรับผู้คนและนักสะสมเป็นอย่างมาก หากเซียนพระคนไหนมี ก็จะถือว่าเป็นสุดยอดเซียนพระคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ พุทธลักษณะเป็นรูปหลวงปู่ไข่นั่งขัดสมาธิอยู่เต็มองค์ ครองจีวรเฉียง มีรูปทรงของเหรียญเป็นรูปทรงไข่ มีหูห่วง ทางด้านบนนั้นมีอักขระยันต์ ส่วนด้านหลังเป็นเหรียญเรียบ ไม่มีอักษรและอักขระยันต์ใดๆ เหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรก ปี 2465 วัดคงคาราม จังหวัดเพชรบุรี ถือเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคล โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกนี้ ท่านยังได้รับการยกย่องให้เหรียญหลวงพ่อฉุยนี้เป็นเหรียญอันดับหนึ่งในเบญจภาคี หากจะถามถึงมูลค่าราคาปัจจุบัน บอกเลยว่าค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว เหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกถูกสร้างประมาณปี พ.ศ. 2465 ได้มีการแบ่งออกเป็นสองพิมพ์ ได้แก่ บล็อกโมมีไส้ และบล็อกโมไม่มีไส้ สำหรับพุทธคุณมีความโดดเด่นในเรื่องคงกระพันชาตรี และเมตตามหานิยม พุทธลักษณะเป็นเหรียญปั๊มหูเชื่อมทรงรูปไข่ และมีเนื้อเป็นทองแดงรมดำ ด้านหน้าเป็นลวดลายดอกไม้รอบเหรียญ และมีโบประดับล้อมทางด้านซ้ายและด้านขวา เป็นลักษณะคล้ายกรอบครอบรูปองค์หลวงพ่อฉุย ภายในโบจารึกอักษรไทยคำว่า พศ ด้านบนคำว่า 65 ด้านล่างขวาเขียนอักษรคำว่า รนมุนี ส่วนด้านล่างซ้ายมีอักษรคำว่า พระสุวร ส่วนกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อฉุยห่มจีวร และมีผ้าสังฆาติพาด ด้านหลังเหรียญมีลักษณะเป็นยันห้าคล้ายกับยันกระบองไขว้และมีอักษรขอมซึ่งอ่านว่านะโมพุทธายะ และตรงกลางยันเป็นอักษรขอมอ่านว่าสะ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยบ้านปาง ปี 2517 ถือเป็นเหรียญยุคใหม่ที่ใครๆก็ต่างปรารถนาอยากได้มาครอบครองบูชา เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ครูบาศรีวิชัย อมตะเถราจารย์ ผู้เรืองวิทยาคม มีความโด่งดังเป็นอันดับหนึ่งแห่งเมืองล้านนา ที่ถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารจากโลกไปนานแล้ว แต่ยังมีลูกศิษย์ลูกหา และมีผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธา ความเชื่อในบารมีศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอมา ที่ได้กล่าวกันไปเมื่อสักครู่แล้วว่า เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัย วัดบ้านปาง ปี 2517 ถือเป็นเหรียญยุคใหม่ ก็เพราะว่าได้ถูกสร้างขึ้นในปีพศ 2517 โดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภานุพันธ์ ยุคนเป็นประธานในการจัดสร้าง วัดบ้านปางจังหวัดลำพูน และสำหรับตลอดการประกอบพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนั้น ได้มีปรากฏการณ์พระจันทร์ทรงกรดทั่วบริเวณงานพิธี สำหรับเหรียญรุ่นนี้มีด้วยกัน2พิมพ์ คือพิมพ์เสียนโล้นและพิมพ์เสียนหนาม ซึ่งพิมพ์เสียนหนามนั้นได้รับความนิยมมากกว่าพิมพ์เสียนโล้น มีเหรียญเนื้อทองคำเป็นจำนวน9เหรียญ เนื้อเงิน579เหรียญ เนื้อทองแดง 5,625 เหรียญ และเนื้อนวโลหะ 3,559 เหรียญ ทั้งยังมีรูปแบบล็อกเก็ตหิน 227 อัน และได้มีการต่อโค้ดตัวอักษร มีพุทธลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงไข่ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัย ขอบด้านซ้ายมีอักษรภาษาไทยเขียนชื่อของครูบาเจ้าศรีวิชัย และทางด้านขวามีอักษร ส่วนตรงกลางด้านล่างมีอักษรที่เขียนถึงปีพศ 2517 ส่วนทางด้านหลังนั้นมียันอยู่กึ่งกลางแผ่น ในด้านพุทธคุณ เด่นเรื่องเมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัย เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยปี 2517 ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผู้คนต้องการและปรารถนาเป็นอย่างมาก มีราคาสูงมากโดยเฉพาะเหรียญเนื้อทองคำมีผู้ให้ราคาถึง 700,000 บาท ในช่วงปีพศ 2552 ถึง 2555 ที่ผ่านมา เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงรุ่นแรกปี 2460 ถือเป็นเหรียญยุคเก่าที่ในยุคปัจจุบันมีผู้ให้ความสนใจและต้องการสะสมมากอีกหนึ่งเหรียญ เพราะนอกจากจะหายากยังมีราคาสูงมากในปัจจุบัน ถือเป็นเหรียญหลักล้านอีกหนึ่งเหรียญ ซึ่งมีผู้ให้ค่านิยมประมาณหลายล้านบาท เนื่องด้วยมีพุทธคุณที่สูง และปาฏิหาริย์อันเป็นที่ลือลั่นมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเราเชื่อว่าต่อให้ใครมีไว้ครอบครองบูชา ก็ไม่มีใครต้องการจะปล่อยกันอย่างแน่นอน สำหรับประวัติความเป็นมาของเหรียญหลวงพ่อโตรุ่นแรกปี 2460 หรือที่นิยมเรียกกันว่า เหรียญหลวงพ่อโตพิมพ์เศียรเล็ก ซึ่งสาเหตุที่เรียกกันว่าพิมพ์เศียรเล็ก หรือพิมพ์เศียรถั่วงอก ก็เพราะพระเศียรของพระอัครสาวกทั้งด้านซ้ายและด้านขวานั้น ที่เป็นพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร จะมีเศียรเล็กกว่าองค์หลวงพ่อโตที่นั่งอยู่ตรงกลาง มีลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปอาร์ม มีหูในตัว มีเนื้อมวลสารเป็นเนื้อทองแดง ที่มีทั้งทองแดงกระไหล่เงิน และทองแดงกระไหล่ทอง ด้านพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบคลุมในทุกๆด้าน ครอบจักรวาลจนเป็นที่เลื่องลือมาจนถึงยุคปัจจุบัน เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกยันสี่วัดหนังกรุงเทพ หลายคนคงทราบถึงชื่อเสียงของท่านในเรื่องของการสร้างวัตถุมงคล และรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับหลวงปู่เอี่ยม สุวรรณสโร หรือเจ้าคุณเฒ่าอดีตเจ้าอาวาสวัดหนัง เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกยันสี่ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2467 โดยหลวงปู่เอี่ยมอนุญาตให้มีการจัดสร้างเหรียญเพื่อเป็นที่ระลึก และได้แจกให้กับญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาในการบริจาคปัจจัย เพื่อร่วมทำบุญปฏิสังขรณ์ศาลาการเปรียญที่ชำรุดทรุดโทรม ผู้คนในยุคปัจจุบันให้การยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน5เหรียญยอดนิยมที่มีราคาสูงเป็นอย่างมาก พุทธลักษณะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นั่งสมาธิบนฐานขาสิงห์ รูปเหรียญเป็นทรงใบเสมา ด้านขอบเหรียญมีหูในตัว ด้านหน้าและด้านหลังมีการแกะลวดลายกระหนกอย่างงดงามที่ขอบเหรียญ ด้านข้างของขอบเหรียญเป็นลักษณะแบบเลื่อย ส่วนเหนือศีรษะของหลวงปู่มีอักขระที่เขียนว่าพุทโธ และด้านล่างใต้ฐานขาสิงห์มีอักขระขอมที่เขียนเป็นชื่อท่าน คือ ภาวนาโกศลเถระ ได้ถูกแบ่งออกเป็นสองพิมพ์ ซึ่งทางวงการพระมักจะเรียกกันว่ายัน4จุดและยัน3จุด ซึ่งมีการเรียกตามจุดไข่ปลาที่ข้างตัวพอพานและเลข7ในส่วนของเหรียญด้านหลัง มีด้วยกันหลายเนื้อคือเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดง ด้านพุทธคุณมีความเข้มขลังครบทุกด้านเรียกได้ว่าครอบจักรวาล เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรี เป็นอีกเหรียญที่มีความเก่าแก่ และมีผู้ให้ความนิยมปรารถนาอยากได้มาครอบครองไว้บูชากันเป็นอย่างมาก แต่ค่อนข้างหายากในยุคปัจจุบัน เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า พระเกจิผู้เรืองวิทยาคมอย่างหลวงพ่อจาดคังสโร หรือพระครูสิทธิสารคุณแห่งวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งกิตติศัพท์ของท่านจะเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของวิชาล่องหน หายตัวและบางไพร รวมไปถึงวิชามหาอุด และท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้มากมาย และมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากในสมัยสงครามอินโดจีน สำหรับเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2484 มีลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงกลม เป็นหูเชื่อม มีสองเนื้อที่พบ คือเนื้อเงินและเนื้อทองแดง ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจาดครึ่งองค์ หันหน้าตรง มีอักษรเขียนที่ขอบเหรียญว่า 70 ปีแห่งอายุไข พระครูสิทธิสารคุณจาด ด้านหลังเหรียญมีรูปพระปิดตาอยู่ตรงกลาง แล้วล้อมรอบด้วยกลีบดอกบัว ด้านล่างมีอักษรเขียนคำว่าเจริญลาภ ด้านพุทธคุณมีความโดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยม และอยู่ยงคงกระพันล่องหนและมหาอุด เหรียญหลวงพ่อเต๋วัดสามงาม รุ่นแรก อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม หากเอ่ยถึงหลวงพ่อเต๋แห่งวัดสามงามสำหรับเหล่าบรรดาเซียนพระแล้วก็คงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะท่านถือเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้เรืองวิทยาคมอันแก่กล้า มีชื่อเสียงโด่งดัง จนได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าตำรับแห่งเครื่องรางของขลัง อีกทั้งกุมารทองของท่านก็มีชื่อเสียงอันเป็นที่ลือลั่นของยุค ทั้งยังเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวจังหวัดนครปฐมที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่นักสะสมพระเครื่องทั้งหลายต่างปรารถนาอยากได้มาไว้ครอบครองบูชานั้น ก็คือเหรียญหลวงพ่อเต๋รุ่นแรก ที่เรากำลังเอ่ยถึงอยู่นี้ ซึ่งถูกสร้างในปีพ.ศ. 2486 โดยการจัดสร้างของคณะศิษยานุศิษย์ที่สร้างร่วมกับวัดอารัญญิการาม หรือวัดสามงามจังหวัดนครปฐม พุทธลักษณะของเหรียญหลวงพ่อเต๋รุ่นแรก เท่าที่พบจะเป็นเนื้อเงินและเนื้อทองแดง เป็นทรงเหรียญปั๊มตัดโบราณ ด้านบนเป็นเหรียญมีหู ด้านหน้าเหรียญจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเต๋ห่มจีวรเฉียงบ่า ด้านปลายผ้าสังฆาตินั้นเป็นแฉก ด้านล่างมีอักขระโบราณ ด้านหลังเหรียญจะเป็นรูปพระพุทธรูปปางลีลา มีอักขระโบราณล้อมรอบวงจำนวน 5 ตัว และมีเส้นแซมตรงเส้นเท้าใกล้กับฐานดอกบัวสำหรับเหรียญหลวงพ่อเต๋รุ่นแรก มีพุทธคุณสูงในด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย เหรียญหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปัง รุ่นทอ1ปี 2513 ถูกจัดสร้างโดยนาวาอากาศเอกเกษม งามเอก พร้อมคณะอีก 11 คน มีจำนวนในการสร้างครั้งนั้นประมาณ 3,000 เหรียญ ถูกแบ่งเป็นเหรียญเนื้อเงิน 11 เหรียญสำหรับผู้สร้าง และเนื้อทองแดง 3,000 เหรียญ ด้านของพุทธลักษณะความสวยงามและการออกแบบสมัยใหม่ มีลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงกลมมีหู องค์พระอยู่ตรงกลางมองตรงห่มจีวร พร้อมทั้งมีผ้าสังฆาติพาดบ่า มีอักษรที่ล้อมรอบขอบวงกลม ในส่วนของด้านหลังเป็นรูปยันที่ลงอักขระ พระคาถา พุทโธอรหังธัมโมอรหัง สังโฆอรหัง ล้อมรอบวงกลม 8 คาบ และตรงกลางก็เป็น3แถว 1 คาบ ด้านพุทธคุณมีความโดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า แคล้วคลาด เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี 2512 มีการจัดสร้างที่วัดแจ้งนอกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีจำนวนการจัดสร้างในครั้งนั้นเพียง 10,000 เหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกที่มีเนื้อเดียวเท่านั้น คือเนื้อทองแดงรมดำ โดยจัดสร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้บูชาในวันที่ 9 สิงหาคม 2512 ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปทรงไข่ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อคูณครึ่งองค์ พร้อมทั้งมีตัวอักษรล้อมรอบที่เขียนไว้ว่า พระอาจารย์คูณบริสุทธโธ และทางด้านล่างมีจุด2จุดที่เขียนว่าวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ด้านหลังเหรียญเป็นการลงอักขระยันต์ที่ถูกเขียนเอาไว้ตรงกลาง โดยล้อมด้วยตัวอักษรที่เขียนเอาไว้ว่าที่ระลึกฉลองพระประธานวัดแจ้งนอกในเมืองนครราชสีมา 9 สค 12 พุทธคุณมีความโดดเด่นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยมเป็นเลิศ รวมทั้งพุทธคุณอีกมากมายที่อยู่ในเหรียญนี้ของหลวงพ่อคูณ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 2519 ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีราคาแพงมากที่สุดในปัจจุบัน และหายากแบบสุดๆ เป็นอีกเหรียญที่เหล่าบรรดานักสะสมทั้งหลายต่างใฝ่ฝัน และปรารถนาอยากได้มาไว้ครอบครองบูชา ปัจจุบันมีผู้ให้ราคาสูงถึงหลักหลายล้านบาท เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมี ถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2519 เป็นเหรียญรุ่นที่ 3 ของหลวงพ่อคูณ ซึ่งมีพุทธลักษณะที่สวยงามแบบสมัยใหม่เป็นอย่างมาก ได้มีการสร้างไว้หลายเนื้อ และจำนวนการสร้างในครั้งนั้น มีเนื้อทองคำจำนวน 9 เหรียญ เนื้อเงินจำนวน 199 เหรียญ เนื้อนวโลหะจำนวน 999 เหรียญ และเนื้อทองแดงรมดำจำนวน 2,519 เหรียญ ซึ่งเป็นการสร้างตามจำนวนปีพ.ศ. ที่สร้าง พุทธลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนั่งสมาธิเต็มองค์ มีอักษรที่เขียนทางด้านล่างว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ด้านหลังเหรียญมีอักขระเขียนอักษรคำว่าวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา อย่างไรก็ตาม การเล่นหาพระเครื่อง เหรียญ หรือวัตถุมงคลต่างๆ ทั้งหลาย ขึ้นอยู่กับความเชื่อ หากแต่เราทำความดีควบคู่ไปด้วย ไม่เบียดเบียนหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น พุทธคุณต่างๆ ของครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ที่เราต่างศรัทธา และเคารพนับถือนั้น ก็จะคุ้มครองเรา และสำหรับเรื่องราว 10 สุดยอด พระเครื่องเหรียญยอดนิยม ที่ผู้คนนิยมตลอดกาล พร้อมเรื่องราวประวัติความเป็นมาที่เราได้นำมาฝากท่านในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่าน และถูกใจสำหรับสิ่งที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับ